สวัสดีทุกคนค่ะ ครั้งนี้เรามาที่ปราณบุรีนะคะ จะขอรีวิวห้องพักที่หมาเข้าได้ที่ปราณบุรีค่ะ ครั้งนี้เราพักที่ B&B Beach Resort นะคะ ห้องพักจะอยู่ติดชายหาดเลยค่ะ
Something right was always on the way. More than I could ever know or say. Never losing, you would always win. Every pleasure, it was heaven sent. No doubt you had yourself angel wings, flying high in the sky, carefree.
ตอนเย็นเราก็มาหาของกินกันแถวหาดปากน้ำปราณนะคะ จะอยู่ติดริมทะเลเลยค่ะ
Seek not to hide. I'd say that's a fine way to live your life. You say it's a need satisfied, a dream come true.
ที่นี่จะมีของให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ อาหารทะเลก็สดและราคาไม่แพงค่ะ
จริงเลยว่ะ
อ่ะดูแม่ นี่นะคะ
กินเรียบร้อยอยู่นะเออเรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เป็นไงเป็นไง เป็นไง
อืม
ขึ้นสวรรค์เลยใช่ไหม
ตาโตเลย
นี่คือรายการ
เฮ้ยมันอร่อยจริงๆ
อร่อยหรูภูทรนะฮะร้อยห้า
กี่บาทเนี่ย
ร้อยห้าสิบบาท บ้าไปแล้ว
เยอะแล้ว
นี่นะคะนี่นะคะ
มันไม่เผ็ดเลย
เดี๋ยวขอถ่ายรูป
ลักษณะภายในห้องพักก็จะกว้างขวางนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่นทีวี ตู้เย็น โซฟาค่ะ แล้วก็เป็นปูนเปลือยด้วยนะคะ ทำความสะอาดง่ายค่ะ ผนังของห้องจะเป็นกระจกนะคะ ทำให้เรามองเห็นวิวได้แบบเต็มที่สวยงามมากเลยค่ะ
ห้าร้อย
คืนละพันห้าร้อยบาทเท่านั้น โหย หาไม่ได้เลยนะฮะ
เอาไว้ กว้างมากเลยนะท่านผู้ชมท่านผู้ชม
ห้องพัก บี บี Beach Resort นี่ไงวิวจากข้างนอกถ่ายเข้าไปข้างในอ๋อตรงนี้เป็นมีระเบียงด้วยมองจากข้างในไม่รู้ว่าเป็นระเบียงนี่เป็นที่นอนของเราห้องกว้างนะคะ สะอาดด้วยเป็นปูนเปลือย ดีจังพวกปูนเปลือยเนี่ยถ้าเอาน้องหมามาแม่จะชอบ
ตื่นมาก็พบกับภาพสวยๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็พาลักกี้มาวิ่งออกกำลังกายได้ง่ายมากนะคะ ขากลับจากสมุยเราก็มาแวะที่ปราณบุรีอีกรอบค่ะ ครั้งนี้เรามาพักที่บ้านเรือนปราณรีสอร์ทค่ะ
No doubt you had yourself angel wings, flying high in the sky, carefree.
ปราณบุรีอีกครั้งหนึ่งตอนเช้าก็มีคนมาเล่นน้ำเพียบเลยนะครับผม
You say time to seek, not to hide.
ชิ้นน่ะ
I'd say that's a
ครับ เคยนะครับ อ๋อ เคย
ไม่ใช่กุ้งกุ้งอีกอย่าง
อ๋อ
กุ้งตัวใหญ่
อ๋อ อันนี้เรียกว่าเคยเนาะ เคยทำกะปิ อืม
ผักบุ้งมันอีกแบบ
อ๋อ พอเราได้มาปุ๊บเราก็ต้องมาแยก
ต้องมาล้าง
มาล้าง
ก็ต้องไปเอาไปยำ
อ๋อ ย่ำย่ำไปย่ำมาแล้วก็มันก็จะเป็น
ไม่ได้ย่ำ
เอามือนวด
เอามือก็ย่ำ
อ๋อ มือย่ำ
อ่าถ้าไม่ใช่ย่ำ
เอามือนวด
นวดไปนวดมาแล้วมันก็กลายเป็นกะปิเลย
อ่า ปีต้องมาใส่ให้
อ๋อแล้วเราต้องปรุงเกลืออีกไหมครับ
ใส่ใส่
ใส่เกลือหน่อย
เราต้องไปใส่ให้สองเดือนเดือนหนึ่งถึงได้กิน
อ๋อต้องหมักไว้ด้วย สองเดือนอ๋อ
ใช่ใช่ต้องมาต้องหมักไว้ก่อน
ในไห โอ้ ขั้นตอนมันยุ่งยากเนาะ
ที่บ้านเรือปราณนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ ส่วนน้องลักกี้นะคะ ตอนเช้าก็ได้เดินที่สนามหญ้า แล้วก็ไปเดินที่ชายหาดมาแล้วค่ะ บ้านทุกหลังจะมีสนามหญ้านะคะ ราคาห้องคืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไม่มีค่าน้องหมาเพิ่มนะคะ
ดีมากเลยเซเว่นที่นี่แบบสมบูรณ์แบบมากเลย มีพิซซ่งพิซซ่าด้วย มีเตาอบพร้อมเลยนะครับ ดูดิ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะ สุดยอด มีทั้งกาแฟแล้วก็น้ำผลไม้น้ำส้มคั้นอะไรก็มีเลยนะฮะ
I felt pain.
แล้วก็พวกข้าว อะไรต่างๆนานาแบบ
I know beauty after the rain. I know the long nights turn into days, but am I good enough to guide you? In my mirror, I see a girl, and somewhere inside, I see a mother in her. She has wisdom, but still she's unsure if she'll be good enough to guide you. Maybe I'll learn from my mistakes when the ground beneath me breaks. Maybe I'll never know if I'll ever get it right. But sure as the night will meet the stars, and the sunrise brings the dawn, I know this love inside my heart is waiting for you.